สวัสดี สวัสดี ไปไหนฮัก
ไป ห้วยแม่เต
เขื่อนแม่ปิงยั่วยั่วจ้า
แม่ปิงอะไร
แม่ปิ่งหาอะไรเขื่อนไม้เต็ง
แม่เต็งแม่เต็ง
เขื่อนแม่ปิงยั่วยั่วจ้า
โอเคจะไปดูสถานที่ไว้ก่อน
สถานที่ทำเพื่อไปกางเต็นท์
เผื่อไปกางเต็นท์ได้เผื่อมาทำอะไรได้เราต้องไปดูศึกษาที่ทางไว้ก่อน
ใช่ ที่ทางไว้ค่ะ
หนาวมาก
ตอนนี้นะคะ หมอกลงแม่งคุมถนนมองไม่เห็นแล้ว แล้วก็หนาวมากดูปากดิ
โอเค
ซีดเลยอะ
เดี๋ยวไปถึงค่อยดูบรรยากาศกัน
โอเค
Let's go
Let's
อ้าวถึงแล้วนะครับโหเขื่อนไม้เต็ง กว้างมากพวกตกปลากันเยอะมากเลยครับนู่นวางบนไปนู่น
บรรยากาศคล้ายๆกับทางแก่งกระจานนะ
แต่ว่า แม่น้ำกว้างแต่ลมเย็นนะแต่ร้อนร้อน แต่วันนี้บรรยากาศดีด้วยแหละ โอเคอยู่
ก็มีนะ
โอ้มี
ปลา
คนตกปลาเยอะ
ส่วนมากที่นี่เขาเน้นตกปลา
แต่ตรงนู้นน่าจะสวยนะ เดี๋ยวว่างๆแล้วค่อยมานอนกลางเต็นท์
แล้ว ดูตรงขอบนะตกปลาหมดเลยนะ
เข้ามาทำลานกลางเต็นท์เองก็เหมาะกันนะ
ใช่
มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ
มาทั้ง ใช่มาทั้งได้ทั้งกลางเต็นท์แล้วก็ได้ตั้งตกปลา เออโอเคนะ
โอ้บรรยากาศใช้ได้เลยอ่ะ
บรรยากาศ สวยอ่ะ
มีร้านเดี๋ยวค่อยขึ้นไปตรงนู้นค่อยถ่ายร้านกับข้าวให้ดูแต่บรรยากาศเหมาะ
นี่มีร้านค้า
มีร้านค้า โอเค นี่เราเดินกลับขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้ก็ พูดถึงว่าบรรยากาศรอบๆนี้ให้ดูเลยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นู่นข้างบนก็มีร้านข้าว เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของอีหนูเล็กก่อนเป็นยังไงแต่ตรงนู้นน่าไปอะนะ
นะ
หนูเล็กว่าไง เป็นยังไง ร้อน <laughs> ปวดท้อง
อ๋อ
แต่บรรยากาศ work ดีนะ โอเคอยู่ ไปโอเควันนี้พามาดูแค่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมีนู่นกับข้าวอยู่ข้างบนนู่นเลย สถานที่กางเต็นท์โอเคร่มรื่น ด่วนมีอุบัติเหตุนี่เขามีป้ายบอกกันด้วย โอเคอยู่ หลังได้จากสอบถามไหมนะตรงนี้เขาไม่ให้กางเต็นท์นะ นี่เขาปิด
มันเป็นของกรมชลประทาน
ถ้ากางเราต้องไปข้างบนนู้นแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่เรา
ห้าม อันนี้คือมาท่องเที่ยวได้แต่ห้ามกางเต็นท์
นี่มันท่องเที่ยวห้ามกางเต็นท์
โอเค
บอกไว้ก่อนเพราะว่าเป็นเสาหลักไอ้นี่เขามาถ่าย
เตือนแล้วนะ
โฆษณาเขาบอกอย่างนั้น แต่มีของกิน
ถ่ายสารคดี
สารคดี แต่ว่าถ้าเกิดกลางแปลงนู้นเราค่อยพามาอีกเชือกนะ
ใช่
ค่อยพามาตอนกลางเลยอีหนูเล็กปิดท้ายหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
เป็นไรหน้าตา
ท้อง
อ๋อหนุ่มๆนึกว่าหนุ่มๆเซล <laughs> ไล่เตะทีมั้ง
ไม่รู้แล้ว
<laughs> โอเคกลับบ้านละ